ทำนายทายทักครูติ๋มและLeeShareนะคะ มาถึงกาลีและกาลกิณี
ค่ะ
ฟังดูแล้วก็โห
น่ากลัว
น่ากลัว
น่ากลัวนะคะแต่ความจริงอะนัยยะของเขาอะมันเหมือนเหรียญสองด้านนะน้องแชร์ขาโหราศาสตร์เนี่ยมันจะต้องเข้าใจในในด้านที่ดีแล้วก็ด้านที่เสื่อม
อืม ค่ะ ค่ะ
นะคะ เหมือนกับตัวเรา ตัวเราก็จะมีสองด้านเสมอใช่ไหมคะ ในความดีของเราก็ในความในความไม่ดีของเรานะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องรับให้ได้
อืม
ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นอย่างที่ครูบอกถ้าเป็นทักษะแล้วเนี่ยในชีวิตของคุณอ่ะคุณจะมีดาวสีกับดาวกาลีเนี่ยประจำตั้งแต่คุณเกิดแล้ว คุณหนีไม่พ้นนะคะ
อืม
สิ่งที่เป็นกาลีนี้คือความติดขัด
อืม
กาลีในความหมายตรงๆหมายถึงความอับโชค
ค่ะ
นะคะ การไร้ทรัพย์สิน การถูกดูหมิ่นนะคะ แล้วก็การที่มีเรื่องสูญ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 เสียเสียหายนะคะ
อืม
ยังหมายถึงนิสัยที่มีการเอาชนะความอุดอวดดื้อถือดี
อืม
อุปสรรค ความอาฆาต
ค่ะ
หรือการที่มีพฤติกรรมที่ผิด
อืม
คือพฤติกรรมที่มันขัดต่อกฎหมาย
อืม
นะคะ หรือทำในสิ่งที่ผิดต่อกฎหมาย อันนี้อ่านกาลีกาลียังหมายถึงโรคร้ายน้องแชร์โรคร้ายที่ไม่ใช่ ไม่ใช่โรคร้ายธรรมดาบางทีคนเป็นโรคร้ายแล้วก็จบชีวิตลงนะ แต่กรณีหมายถึงการเป็นโรคร้ายที่ยาวนานเรื้อรัง
อืม อื ม
รักษาไม่หายรักษายาก
อืม
อย่างเงี้ย
ทนทุกข์ทรมาน
ทนทุกข์ทรมาน อันเนี้ยอ่านกาลกินีนะถ้าเป็นดาวอายุ ดาวอายุเนี่ยคือสุขภาพอย่างที่ครูบอกไปแล้วทักษะเนี่ยถ้าถ้าสมมติว่าดาวอายุของเราเนี่ยนะคะมันไปสัมพันธ์หรือไปดาวอายุไปเคียงคู่กับดาวกาลกินีเนี่ยต้องระวังมากๆเลย
อืม
หรือดาวอายุไปอยู่ในเรือนของกาลกินีต้องอ่านดวงเป็นเนาะ
ค่ะ
อันนี้ต้องระวังเลยว่าเราจะมีโรคภัยไข้เจ็บที่ค่อนข้างที่จะยืดเยื้อเรื้อรังรักษายาก ก็ต้องบำรุงรักษาสุขภาพให้ดี อันนี้คือเป็นตัวบอกแล้วล่ะนะคะว่าเป็นยังไงซื้อประกันเยอะๆให้ประกันจ่ายนะคะเพราะว่าเราเรามีสิทธิ์ที่เราจะเจ็บป่วยเรื้อรังเนี่ย
อืม <laughs> เออ เออ
ค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
นะคะทีนี้ไอ้ดาวกาลกินีเนี่ยถ้าเผื่อว่าทั้งสิบสองเรื่องราวของดวงชะตาเนี่ยถ้าสมมุติว่าดาวกาลกินีอย่างสมมติอันแรกเลยตัวตนุลักษณ์คนชอบถามมากเลย
อืม
นะคะลัคนาของเราเนี่ยไปอยู่ในเรือนกาลกินีนะคะจะอ่านยังไงอะครูใช่ไหมคะสมมุติว่าหนูเกิดวันหนูเกิดวันเสาร์อย่างเงี้ยหนูเกิดวันเสาร์แต่ลัคนาของหนูเนี่ยไปอยู่ในเรือนกาลกินีคือไปอยู่ในเรือนของพระพุธ
อืม อืม
เรือนของพระพุธก็คือในราศีมิถุน
อืม
หรือในราศีกันอันนี้แสดงว่าลัคนาเข้าไปอยู่ในเรือนกาลกินี
อืม
แบบนี้
ค่ะ
นะคะหรือไม่ลัคนาอยู่ตุลแต่ไม่ดาวกาลีมากุมลัคเกิดวันเสาร์คือพุธมากุมลัคอย่างเงี้ยเขาบอกว่าท่านผู้นั้นจะทำอะไรแล้วติดขัด
อืม อืม
นะคะติดขัดไปหมดนะคะกว่าจะสำเร็จอ่ะจะยาก
ค่ะ อืม
นะคะทีนี้กาลกินีเนี่ยมันมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งมันคือวิถีทางมันคือเทคนิค
อืม อืม ๆ
มันคือเทคนิคนะคะบางทีอ่ะมันตรงๆมันไม่ได้แต่ไม่ใช่ไปไปคดโกงนะคือไม่ได้สอนให้ไปคดไปโกงแต่ว่ามันต้องมีวิธีนำเสนอ
ค่ะ อืม
มันมีวิธีที่จะต้องดำเนินการอีกอย่างหนึ่ง
อืม
ที่จะต้อง มากกว่าคนอื่นเขา สมมติว่าเราจะยื่นผลงานอย่างเงี้ย คนอื่นเขายื่นตรงๆ เขาเสนอผลงานตรงๆ แต่เราไม่ เราต้องมีวิธีการ คือเราต้องมีอะไรที่มาประกอบ
อืม
อย่างงานนำเสนอของเราจะต้องมีองค์ประกอบเยอะแยะไปหมดเลย คนอื่นเขาแค่ paper เดียวหรือ paper นิดเดียวก็ก็รู้แล้วว่าคนนี้ทำอะไรมา
อืม ค่ะ
แต่ของเราไม่ใช่ เราต้องมีผลงานปรากฏออกมาเลย เป็นโมเดล เป็นโน่น เป็นนี่ เป็นนั่น สาธยายเยอะแยะไปหมด
อืม
อันนี้คือเทคนิคของเราที่ทำให้งานของเราดูโดดเด่น
เป็นคนมีลูกเล่น
มีลูกเล่น อันนี้ต้องบอกเลยต้องมีลูกเล่น
อืม
นะคะ ทุกอย่างเลยที่ตัวเองทำนะ ถ้าตนุเป็นกาลกินีหรือกาลกินีกุมตนุเนี่ย
อืม
ต้องใช้วิธีนี้ ถ้าสมมติทำไปตรงๆมันจะช้า
ค่ะ อืม
ถามว่าได้ไหมได้ แต่ว่าช้า ตัวคนอื่นเขาแซง แซงคิวไปหมด อย่างเงี้ยนะคะ หรือไม่ถ้าเผื่อว่าตนุเป็นกาลกินีหรือกาลกินีกุมตนุอย่างเงี้ย
ค่ะ
ให้ระวังร่างกายของเรา มันจะมีตำหนิ
อืม ค่ะ
บางคนจะมีตำหนิมาตั้งแต่กำเนิด
ไฝ อะไรอย่างงี้ปาน
อ่า มีไฝปาน อะไรแบบเนี้ยนะคะ
ค่ะ
หรือ หรือความผิดปกติ ความพิการได้นะ
อา
นิ้วมือ นิ้วเท้า อะไรเงี้ย มันไปอยู่ที่ส่วนไหนของร่างกาย คือโหราศาสตร์จะบอกนะกาลกินีอยู่ที่ตรงอวัยวะส่วนใดก็ให้ระวังอวัยวะส่วนนั้น
อืม
จะเกิดบาดแผล บางคนเกิดเป็นสกา เป็นแผลเป็น
อืม
นะคะ บางคนไม่อยากให้ ให้ ให้ใครเห็นเลยอย่างเงี้ยนะคะ มือเป็นแผลเป็นอย่างเงี้ย หรือว่าแขนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย มันเกิดบิด เกิดไปมีอุบัติเหตุอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้มันผิดรูปผิดร่างไป อันนี้คือว่ากาลกินีมันเกิดขึ้นกับเราแล้ว
ค่ะ
อันเนี้ยตนุเป็นกาลกินีหรืออะไรที่มันเกิดขึ้นกับเรากาลกินีเป็นตนุอย่างเงี้ย
อืม
คือมันจะมีความผิดเพี้ยนในเรื่องรูปร่าง
อืม
แต่ถ้าเกิดในการดำเนินชีวิตก็คืออย่างที่ครูบอกก็คือว่ามันจะต้องอาศัย
อืม
อาศัยสติปัญญา อาศัยความที่ต้องพยายามมากหน่อย อาศัยเทคนิคที่มากหน่อย
อืม ค่ะ
อย่างการค้าบอกว่าคนที่มีดาวกาลีต้องไปทำการค้าที่มันเสียหายไหม หรือต้องไปทำเรื่องที่มันเสียหายไหม ไม่จำเป็น
อืม
แล้วต้องมีวิถีทางในการดำเนินการค้า คุณขายตรงๆเงี้ย ไม่มีคนซื้อคุณต้องมีของแถม
อ
มีลูกเล่นื
ม
นะคะ มีโปรโมชั่น
อืม
อย่างเงี้ยคือวิธีการลีทั้งนั้นเลยนะ ขอบอก
ค่ะ อา
นะคะ อ่ะ ตอนนี้ใน ในเดือนนี้ อย่างนี้ออนไลน์ไปเลยนะคะ ถ้าซื้อ สาม ชิ้น สี่ ชิ้น ห้า ชิ้น โอเค คุณเอาไปเลยแค่นี้ คุณจะมีของแถม
อืม
คุณจะได้โน่นนี่นั่น บอกมา อันนี้คือวิธีของการดำเนินชีวิต
อืม
นะคะ อันนี้คือกาลกินี
ถ้ามองให้ดีก็คือกลายเป็นคนที่แบบเก่งไปอีกด้านหนึ่งเลยนะ
อืม
มีความครีเอทิฟไปเลยนะคะ
ใช่ ใช่ ต้องต้อง
มีอืม
ต้องหามุมมองให้เจอ
ค่ะ
บางคนแบบไป ไปท้อไง ไปท้อว่า
อืม
หรือไม่ก็ไปทำในสิ่งที่มันเสียหาย
อืม
นะคะอย่างเขาบอกกาลกินีกัมมะไปอยู่ในเรือนกาลีอย่างเงี้ย ต้องทำงานที่มันไปคดไปโกงเขาเหรอ
อืม
ไปช่อฉน ไปทำ สิ่งที่มันเสียหายอะไรเหรอ มันไม่จำเป็น
อืม
แต่บางคนอะทำขึ้นนะคะ บางคนทำเรื่องอะไรอะ เรื่องอะไรอะ
อืม
เรื่องการพนันขึ้น หรือไม่ก็ทำในเรื่องที่เกี่ยวกับอะไรอะ การเสี่ยงโชค การขายอะไร ขายลอตเตอรี่หวยเบอร์อะไรอย่างเงี้ย ใต้ดินบนโต๊ะบนดินก็ไม่ทราบอะ
ค่ะ
เขาทำได้อย่างดีเลย
อืม
อันนั้นก็ต้องไปสัมพันธ์กับเขา บางคนเนี่ยเขาบอกเลยว่าเขาทำอาชีพมาตั้งนานละ
อืม
เขาทำอาชีพอื่นไม่ได้หรอก
อืม
นะคะ เนี่ยเขา เขาเป็นวิธีการของเขา
ค่ะ
เขาส่งลูกร่ำเรียนมาด้วยเงินนี้แหละ
อืม
ด้วยเงินอันนี้แหละนะคะ ก็คือเป็นวิธีการของเขานะ แต่ว่าเขาไม่ได้คดโกงใคร แต่เขาทำอาชีพแบบนี้
ค่ะ
หรือไม่ก็ขายเหล้า ขายสิ่งเสพติดมึนเมาใช่ไหมคะแบบเนี้ยนะแต่บางคนน่ะมันเป็นวิถีของการดำเนินชีวิต
อืม <chuckles> ค่ะ อืม
แต่บางทีถ้าเผื่อว่าเรามองเห็นว่าดาวในดวงมันมีมันมีทางอื่นที่ไปก็เปลี่ยนอย่างอื่นได้ไหมนะคะลองมาทำอย่างอื่นดูซิแล้วก็มันมีตั้งหลายอย่าง
อืม
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มันอาจจะไม่ได้เงินเยอะมากมายแต่ว่ามันเป็นวิถีทางของการดำเนินชีวิตที่มันดีขึ้น
อย่าทดท้อ หัดพลิกแพลงเอา
อืม
ฝึกสมองพลิกแพลงเอา
ใช่ อ่านะคะเนี่ยคือคือความเป็นกาลกินี
อืม ค่ะ
นะคะในการดำเนินชีวิตแล้วก็ในในลักษณะของของรูปร่างหน้าตาหรือของการที่ใช้ชีวิตให้อยู่ได้ในสังคมอย่างดีๆนะคะคือเราไม่ต้องไปทำเรื่องที่มันเสียหายนะคะหรือเรื่องที่มันผิดบาปต่อสังคมแต่บางคนเนี่ยเขาจะมีอะไรอะแต่อันนี้ก็ต้องดูดาวใจอีกเนาะ
อืม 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 ค่ะ
ดาวประจำใจที่มันถ้าเผื่อดาวประจำใจมันเกิดความเสียหายอย่างเงี้ยหรือไปอยู่ในเรือนกาลกินีเนี่ยคือความคิดมันจะไม่เหมือนใครมันคิดว่าเอ้ยทำผิดก็ได้ไม่เห็นเป็นไรเลยอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นก็ต้องไปว่ากันอีกทีหนึ่งนะคะไปไปดูดาวของเขาอีกทีนึงว่าเป็นยังไงนะคะ
อา อื มๆค่ะ อืม
ทีนี้ถ้าเผื่อว่าดาวกาลกินีเนี่ยมันเป็นเจ้าของเรือนร้ายอันนี้ครูกลัวกลัว
โอ้โฮ
นะคะเรือนร้ายของทางโหราศาสตร์จะมีอยู่สามเรือนคือเรือนอริมรณะวินาศเป็นเรือนร้ายถ้าเผื่อว่าดาวกาลกินีเนี่ยเป็นเจ้าของเรือนอริอย่างเงี้ยกาลกินีเป็นเจ้าของเรือนอริหมายถึงว่าศัตรูของคุณเนี่ยนะคะจะนำศัตรูคุณเนี่ยมันจะเป็นคนที่แบบโอ้โหสุดสุดยอดเลยนะคะ
อืม
ปัญหาอุปสรรคเนี่ยมันจะมาด้วยความด้วยด้วยความที่มันมันยากอ่ะมันเยอะและแก้ไขยากมาก
อืม อืม
นะแก้ไขยากมากนะคะอันนี้ต้องต้องระวังนิดนึงนะคะกาลกินีเนี่ยคือตัวร้ายเลยอุปสรรคปัญหาเดี๋ยวมากมันจะมีเรื่องที่มันซับซ้อนนะคะ
ค่ะ อืม
มาถึงเราแล้วก็เรื่องนั้นไม่ค่อยดีนะคะต้องต้องระวังให้ดี
อืม อืม ค่ะ
คือเจ้าเรือนร้ายถ้ามันเป็นกาลีแล้วเนี่ยมันมีเรื่องของความเสียหายสอดคล้องเข้ามาเสมอ
อืม ตลอดเวลาหรือว่าครั้งเดียวจบคะ หรือมีมาเรื่อย ๆ?
นะถ้าเป็นในเป็นในเป็นในเอ่อเป็นดาวประจำสมมติว่าดาวเจ้าเรือนอรินะคะไปอยู่ในเจ้าเรือนอริของเราเนี่ยนะครับเกิดเป็นดาวกาลกินีแบบเนี้ยเกิดเป็นดาวกาลกินีกาลกินีเป็นอริอย่างเงี้ยให้ต้องระวังเรื่องพวกนี้จะมาหาเราทีนี้มันจะเกิดเมื่อไหร่มันจะเกิดเมื่ออายุจร
ค่ะ อืม อ๋อ
ของดาวดวงนั้น
ค่ะ
เนี่ยสมมติอายุจรของเราเดินเข้าหาดาวกาลีองค์นี้มันต้องหมุนทักษาเนาะอายุจรต้องไปตกแป๊กที่ดาวดวงเนี้ยที่ดาวเป็นกาลิกินีเนี่ยแล้วก็เป็นอริอย่างเงี้ยเป็นเจ้าเรือนอริแล้วเป็นกาลีถ้าอายุจรไปตกกับปีนั้นต้องระวังให้มาก
ค่ะ อืม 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 อืม
คุณจะมีเรื่องร้ายแรงมีเรื่องเงินทองที่มันช่อฉนกลในอะไรก็ไม่รู้แล้วมาถึงเราป๊อกเราไปนั่งทับตรงนั้นพอดีเราต้องไปเคลียร์ตรงนั้นพอดี
อืม อือฮึ
นะคะอันนี้ต้องระวัง
ค่ะ
นะคะถ้ากาลีเป็นอรินะกาลิกินีเป็นอุดอันนี้น่ากลัว
อืม
กาลีเป็นอุดนะดาวมันใหญ่ขึ้นใช่ไหม
ค่ะ
กาลีเป็นเกษตรเนี่ยไม่เป็นไรพอแก้ได้แต่ถ้ากาลิกินีเป็นอุดหรือดาวอุดเป็นกาลิกินีอย่างเงี้ยเขาบอกให้ระวังเจ้านายหรือผู้เป็นใหญ่ผู้บังคับบัญชาเนี่ยจะเป็นศัตรูกับเรา
อา โอ
หัก้เราลงได้ง่ายๆนะคะเนี่ยก็ต้องแบบมีระยะเข้าหาเจ้านายนิดนึง
ค่ะ อื
ประมาณนี้
ม
นะคะเพราะว่าบางทีเราไม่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 สามารถจะเดาใจท่านได้
อืม
หรือท่านมองเราผิด
ค่ะ
อย่างเงี้ยกาลิกินีเป็นอุด
โดยโดยไม่จำเป็นต้องเป็นเอ่อ
อืม
พระอาทิตย์ใช่ไหมคะ หมายถึงดาวอาทิตย์
ไม่ไม่ไม่ใช่
ทุก ทุกดวงเลย
ทุกดวงเลยดาวกาลิกินีของเราอย่าให้ได้ตำแหน่งใหญ่
โอ้โฮค่ะ
นะคะ อย่าให้ได้ตำแหน่งใหญ่เป็นอุดเนี่ยไม่ได้
ค่ะ
นะคะเป็นเกษตรยังบอกๆนะมีปัญหาเข้ามาแต่ถ้าเป็นอุดเนี่ยหมายถึงว่าเราชนกับเรื่องใหญ่
อืม อืม
หรือไม่เรื่องที่เราเผชิญอุปสรรคปัญหาที่เราเผชิญเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่
อืม
หรือไม่เราอัดกับเจ้านาย
อืม
อัดกับคนใหญ่พูดง่ายๆ
ค่ะ
คนเล็กๆไม่เล่นนะคะกับเพื่อนเราเนี่ยโอเคเลยแต่กับคนใหญ่ละเป็นเรื่อง
อืม อืม
ในกรณีเป็นอุดหรือปัญหาใหญ่ๆมาหาเราหนักๆมาหาเรานะคะดาวกาลกิณีเป็นอุดหรือโรคภัยไข้เจ็บอันนี้น่ากลัวมากโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยนะคะมันจะเยอะ
อืม
มันจะมาก
อืม
นะคะเป็นโรคใหญ่ๆโรคใหญ่ๆเป็นอย่างโรคที่มันรักษายากอะไรแบบเนี้ยโรคที่ใครเขาไม่เป็นกัน
อืม
ในในร้อยคนจะเป็นสักคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทำให้เรารักษายากมากนะดาวกาลกิณีหมายถึงโรคภัยไข้เจ็บได้ด้วยอย่างที่ครูบอกแต่ต้น
อืม ค่ะ
อย่าให้มันได้ตำแหน่งใหญ่นะคะแล้วก็เจ้าเรือนมรณะเป็นกาลีหรือกาลกิณีมรณะหรือเจ้าเรือนมรณะมาเป็นดาวกาลีหรือดาวกาลกิณีไปอยู่ในเรือนมรณะแบบนี้
อืม อืม
ต้องให้ระวัง
อืม
มรณะหมายถึงความจบลงนะเราก็ไปดูดาวดวงนั้นเป็นเจ้าของเรือนอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วมันจะทำความเสียหายให้เรานะคะ
อืม
แล้วมันก็บอกถึงการที่ยิ่งยิ่งถ้าเป็นดาวที่เกี่ยวกับการเดินทางนะหรือเกี่ยวกับรถอย่างเงี้ย
อืม ต้องระวังเลย
ต้องระวังมากๆนะคะเพราะว่ามันหมายถึงการเสียชีวิตที่มันมันไปมันไปจบไม่สวยอะนะคะคือมันเสียหายเยอะแยะนะคะโรคภัยไข้เจ็บที่ร้ายแรงนะการมีอุบัติเหตุร้ายแรงกาลกิณีมรณะแบบเนี้ยนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้คือความเสียหายของกาลกิณีความดีมีไหม
อืม ค่ะ มีไหมคะ?
มี
อืม
สมมติว่าเจ้าเรือนวินาศของหนูครูบอกแล้วเรือนร้ายของเราคืออริมรณะวินาศถ้าอันนี้คือของดีถ้าดาวเจ้าเรือนมรณะเป็นเป็นกาลี
ค่ะ
หรือกาลีเป็นเจ้าเรือนเป็นเอ้ยขอโทษเป็นเป็นวินาศ
วินาศ
เป็นวินาศเนี่ยนะคะกาลีเป็นวินาศหรือวินาศอยู่เรือนกาลีหรือกาลีเป็นวินาศอย่างเงี้ยเขาบอกว่ามันจะเปลี่ยนเลยมันจะไม่ทำร้ายเจ้าชะตา
อ
เออมันจะดี
ืม
มันจะให้คุณประโยชน์ได้โชคได้ลาภแบบไม่คาดฝันได้ความพลิกผันที่มาถึงนะคะกาลิกินีวินาศเนี่ยก็คือความเป็นกาลีมันจบไปไง
อืม อืม อืม
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
มันผิดกับมรณะนะกาลีมรณะมันมันไม่ตายนะแต่มันเพิ่มความร้ายแรง
อืม อืม
มากขึ้นแต่พอวินาศแล้วมันมันแอบซ่อนไปเลยมันจบไปเลยอย่างเงี้ยนะคะ
จบ อืม ค่ะ
มันมันไม่เหมือนกับอริวินาศนะอริวินาศไปถึงการมีศัตรูอยู่ข้างหลัง
อืม อืม
แต่ถ้ากาลิกินีวินาศเนี่ยมันจบไปเลยนะก็ถามว่ามันจะโอเคกับชีวิตเจ้าชะตา
ค่ะ อือฮึ
นะคะ ได้ได้เงินประกันได้เงินชดเชย
อืม
อะไรอย่างเงี้ยบางทีเราคาดไม่ถึงได้มรดกอย่างที่เราไปสัมพันธ์กันในดวงชะตาโดยมากกรณีวินาศเนี่ยจะให้คุณประโยชน์แบบนี้นะคะ
อืม อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็มีในมุมที่มันเสียมากๆกับมุมที่มันดีมากๆ
ค่ะ
กรณีเป็นอุดเนี่ยต้องระวังนะคะเพราะว่าเราจะเจอเรื่องใหญ่นะคะแล้วปัญหาเหมือนกันกรณีอริอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
ปัญหามันจะมาหาเราเยอะ
ค่ะ
นะคะ
มันมีทางออกหรือทางแก้ไหมคะ สมมุติว่าเราต้องเจอแบบนี้แล้ว
สมมุติว่าเราต้องเจอใช่ไหมคะเราต้องเจอดาวใหญ่ๆแบบนี้ในในพื้นดวงเป็นอย่างนี้หนูมีดาวกาลกิณีเป็นอุดนะครูทำยังไงดีนะคะเพราะฉะนั้นวิธีวิธีการของเราอะคือเราต้อง
ค่ะ
เราต้องระวัง อันดับที่หนึ่งเราต้องระวังนะคะระวังอย่างที่ครูบอกมันไม่ได้เกิดกับเราสามร้อยสิบห้าวันไม่ใช่แต่มันจะเกิดเมื่อภูมิทักษะไปตก
อืม
ตรงนั้น
ค่ะ
ในปีนั้นปีนั้นให้ระวังคือเราหมุนทักษะได้เราจะรู้เลยว่าอายุของเราจะตกตรงนี้ตกตรงดาวดวงนี้แหละ
ค่ะ อืม
หรือดาวดวงนี้เดินเข้ามาหาเราแล้วก็เป็นอย่างนี้ตามภูมิทักษะอย่างเงี้ยมันจะเกิดเรื่องคือเขาบอกภูมิทักษะสำคัญที่สุดเพราะมันจะหมุนชีวิตเรามาหรือมันเสวยอายุอยู่ตอนนั้นช่วงนั้นเราจะลำบากนิดนึง
อืม อืม ค่ะ
นะคะก็ระวังช่วงนั้นแล้วก็ระวังถ้ากรณีเป็นอุดเนี่ยเราก็ต้องระวังคนที่มีอำนาจเหนือเรา
อืม
นะคะก็อย่าไปอย่าไปปีนเกลียวกับเขาก็แล้วกัน
ไม่ประมาท
อย่าประมาทเท่านั้นเอง
อืมค่ะ
ดำเนินชีวิตให้มันอยู่ในกรอบ
อืม
คือบางทีเราก็ต้องหยุดเราก็ต้องอยู่ให้เป็นเย็นให้พออ่ะใช่ไหมคะบางทีเราถูกแต่เราก็ต้องเงียบ
อืม ค่ะ
เพราะว่ามันไม่ส่งเสริมเราไง
อืม
นอกจากเราทำงานเองเป็นนายตัวเองไม่ยุ่งกับใครอย่างเงี้ยได้
อืม อืม ค่ะ เลี่ยงแบบรู้ทันเออประมาณนี้
เออนะคะอย่างเงี้ยถึงจะได้
ค่ะ
นะคะในข้อที่จะ
อันนี้คือความน่ากลัว
เออความน่ากลัวนะคือความน่ากลัวของดาวกาลกินี
อืม ค่ะ
นะคะ
อืม
แต่ความดีของมันก็คือมันก็ดี
ค่ะ
นะคะแล้วกาลกินีมันจะให้คุณอีกอย่างหนึ่งน้องแชร์กาลกินีถ้าอยู่ในราศีธาตุดิน
อ๋อค่ะ
นะ สมมติว่าหนูมีดาวสมมติว่าหนูเกิดวันจันทร์หนูมีดาวอาทิตย์ดาวใหญ่เป้งเลยเป็นกาลี
อืม อืม
นะคะแต่ถ้าเกิดดาวอาทิตย์เนี่ยไปอยู่ในราศีธาตุน้ำ
อืม
หรือธาตุดิน
อืม
ดาวอาทิตย์ไปอยู่ในราศีราศีมังกรเนี่ยคือธาตุดินเนาะไปอยู่ในราศีกรกฎธาตุน้ำเนี่ยมันจาง
อืม อ๋อ
มันจะไม่ทำร้ายเจ้าชะตา
ค่ะ
มันจะดี
อืม
นะคะยกเว้นในปีที่ภูมิทักษาไปตกมันจัดการสักปีเดียวพอ
อา ค่ะอืม
อันนี้ก็ถือว่าดาวกาลกินีให้คุณนะ
อือฮึ
คือมันจะไม่ไม่เสียหายเลยสมมุติว่าคนเขาเกิดเกิดวันเสาร์มีดาวพระพุธเป็นกาลีแล้วอยู่ในราศีธาตุน้ำเขาบอกว่าคนที่มีพุธเป็นกาลีเนี่ยพูดกับใครใครก็ไม่ฟัง
อืม อืม
ไม่มีคนฟังแต่ถ้ามาอยู่ในธาตุน้ำปั๊บคนจะฟังฮะ
ค่ะ อ้าว เหรอคะ?
เออ
<chuckles>
พูดดี
เออ
อะไรก็ไม่รู้เป็นพูดแล้วเงินได้ทองพูดแล้วคนฟังเออพูดน้ำไหลไฟดับพูดเป็นกาลีแต่ไปอยู่ในราศีธาตุน้ำ
น้ำไหลไฟดับ <chuckles> อ๋อ
อย่างเงี้ย ถ้ามันตกน้ำตกดินเนี่ย
อ
ถือว่ามันืสลายความเป็นกาลกินี
ม อืม
นะคะอันเนี้ยมันจะให้คุณมันจะย้อนกลับมาเป็นอีกอย่างหนึ่งนะคะเรื่องยากๆที่คนเขาไม่สามารถจะอธิบายได้แต่คนที่มีพุทธเป็นกาลีในราศีธาตุน้ำหรือธาตุดินจะอธิบายได้ชัดเจน
อืม อา ค่ะ ค่ะ
จะมีวิธีในการอธิบายได้อย่างชัดเจนแจ่มกระจ่างให้คนเข้าใจได้อันนี้เป็นทักษะอย่างหนึ่งของดาวพุธนะดาวอื่นก็ว่าไปตามทักษะ
อืม อืม ค่ะ อืม
ของขององค์องค์ดาวพระเคราะห์องค์นั้น
ค่ะ
ใช่ไหมคะอย่างสมมติว่าเอ่อเขาจะไม่ให้ดาวพฤหัสเป็นกาลี
ใช่
ทั้งชีวิตนะ
ค่ะ
ก็มีดาวอาทิตย์เนี่ยเขาบอกอาทิตย์เนี่ยถ้าพระอาทิตย์ตกน้ำบางคนเนี่ยมีเกียรติยศไม่ได้แต่ไม่จริง
อืม
นะคะ
อืม
มันจะสลายความเป็นกาลี
อ
มีหืลายท่านที่มียศถาบรรดาศักดิ์พระอาทิตย์เป็นกาลิกินีแต่อยู่ในราศีธาตุน้ำ
ม แล้วตกน้ำ อ๋อบางคนอ่านดาว
อย่างเงี้ย
อ่านดวงผิด เพราะว่าลืมดูธาตุ
อืม ลืมดูธาตุไงคะอันนี้คือข้อยกเว้นของดาวกาลีที่มันจะให้คุณดีกับเจ้าชะตา
อา ดาว ดาวกาลีอะไรที่ดูร้ายแรงที่สุดคะ
อืม
ถ้าเราไม่มีพระ พฤหัสแล้ว
ถ้ามีพฤหัสก็คือดาวใหญ่ลูก
ดาวใหญ่ก็คือ
พระอาทิตย์
อาทิตย์
นะคะแล้วก็พระเสาร์พระเสาร์เนี่ยโอ้อย่าให้เป็นกาลีเลย
ค่ะ อืม
ร้องไห้
อืม
นะคะ เพราะฉะนั้นตัวพระเสาร์จะเป็นกาลกินีได้คือหนูเกิดวันพฤหัสใช่ไหมใช่ไหมคะตามทักษะเนาะเกิดพฤหัสปุ๊บเสาร์จะเป็นกาลีคนเกิดวันพฤหัสน้องแชร์ขาน้องแชร์ไปดูได้เลยเขาจะมีปัญหาเรื่องกระดูก
อืมค่ะทักษะ อืม
อะไรก็ตามจะเกิดกระดูกของเขาเนี่ยกระดูกต้นขาตั้งแต่ขาไปเลยนะคะแล้วก็จะมีความขัดข้องเนี่ยมีความขัดข้องในเรื่องอสังหาริมทรัพย์
อืม อืมอืม
ต้องระวัง นะคะอันเนี้ยคือดาวเสาร์มันเป็นดาวใหญ่นะคะ
อืม
ดาวใหญ่แต่นี้ถ้าเผื่อว่าไอ้ดาวเสาร์มันไปตกน้ำป๋อมแปมซะมันก็โอเค
อา จางลง
นะเสาร์ไปอยู่ในราศีพิจิกเงี้ยมันก็จะดีใช่ไหมคะเสาร์เป็นประเกษตรนะกาลกินีเป็นประไปแล้วอย่างเงี้ยถือว่าดี
อืม อืม อืมค่ะ
กาลกินีถ้าเป็นประไปแล้วมันก็เสื่อมแล้วไงไปอยู่ในราศีกรกฎธาตุน้ำนี้ก็คือจบ
อืม อืม
ยกเว้นอายุจรไปตกเล่นงานสักปีหนึ่งเท่านั้นเอง
อืม
นะคะดาวอาทิตย์ดาวเสาร์เนี่ยต้องระวังเพราะมันเป็นดาวใหญ่
ค่ะ
นะคะแล้วก็ดาวราหูตัวเจ็บ
อืม
คนเกิดวันศุกร์น้องแชร์คนเกิดวันศุกร์ดาวราหูเป็นดาวใหญ่มันเป็นดาวบาปพระเคราะห์องค์ใหญ่แล้วถ้ามันเป็นกาลีอ่ะมันจะร้าย
อืม
มันจะให้ผลร้ายค่อนข้างเยอะ
อืม
ถ้าราหูเป็นกาลีอยู่ในสีธาตุไฟน้องแชร์เอ้
โอ้
ย
เรียบร้อย
หนุกหนาน
โชกโชน
<laughs> นะคะ
ลุกกระปรือ
ใช่มันมันยุให้คนมัวเมาลุ่มหลงในในเรื่องที่มันเป็นอะไรสีเทาๆอ่ะค่อนข้างเยอะบางคนเขาทำได้อ่ะลูก
อืมค่ะ อืม
ทำได้โดยที่ไม่ไม่รู้สึกผิดอ่ะเนี่ยนะคะแล้วบางทีบางทีเราคิดเฮ้ยแค่เราคิดเราก็ทำไม่ได้แล้วนะ
อืม
แต่พวกนี้เขาจะทำได้
ค่ะ
กาลกินีราศีธาตุไฟจะทรงคุณภาพร้อยคูณร้อยเลย
ค่ะ
กาลกินีทำงานเต็มที่ในราศีธาตุไฟ
อืม
รองลงมาคือราศีธาตุลมกาลกินีจะไม่ทำงานหรือด้อยคุณภาพลงหรือว่าผ่อนลงเนี่ยคือกาลีที่อยู่ในราศีธาตุน้ำหรืออยู่ในราศีธาตุดินนะคะแล้วอีกอย่างที่ให้คุณมหาศาลน้องน้องแชร์ดาวเกต
อืม อืม
ดาวพระเกตถ้ามันกุมดาวกาลีนะเงียบไปเลย
อ๋อ
กาลีเงียบไปเลย
เออ
เออเขาเรียกว่าในในในตำราโหราศาสตร์เขาบอกว่าเกตกุมกาลีอริผ่อนสยองก็คือว่าไม่มีใครทำอันตรายท่านผู้นั้นได้ละ
อืม ค่ะ
นะคะศัตรูก็ทำอะไรไม่ได้
อ
อุปสรรคืปัญหาจะคลี่คลายได้
ม อืม
อันเนี้ยดาวพระเกตถ้ามันกุมดาวกาลีของใครนะถือว่าคนนั้นโชคดี
อืม
นะถึงแม้จะมันอยู่ในสีธาตุไฟก็ตาม
ค่ะ
มันจะไม่ทำงานนะคะยกเว้นอย่างเดียวคือตอนที่อายุจรไปตกในภูมินั้นเท่านั้นเอง
อืม ค่ะ อืม
นะคะอันนี้คือข้อยกเว้นของดาวกาลกินีแล้วก็ข้อดีของดาวกาลกินีต้องแยกออกมานะบางคนก็บอกว่าทำไมชีวิตหนูไม่เห็นเป็นอย่างนั้นเลยคุณไปดูก่อนว่าดาวอยู่ในธาตุอะไร
ค่ะ อืม
มันทำงานแค่ไหนเพราะโหราศาสตร์จึงมีตัวตอบของมันชัดเจนนะคะว่าเป็นเพราะอะไรนะคะบางคนก็บอกว่าพุธเป็นกาลีแต่โอ้โหพูดแล้วได้เงินได้ทองเยอะแยะเพราะพุธของคุณตกน้ำ
อืม พุธตกน้ำ อืม
พุธอยู่ในราศีธาตุดินอยู่ในราศีกันอย่างนี้นะอยู่ในราศีมังกรอย่างเงี้ยคุณพูดดีจะตาย
อืม อ
ใครๆก็เชื่อคุณคุณมีเทคนิคในการพูดที่ดีมากๆนะคะเด็กนักเรียนบางคนมาถามว่าหนูจะเป็นนักพูดได้ไหมเอาดวงมาดู
ื ม อืม อืม ค่ะ
ถ้าหนูจะเป็นโฆษกได้ไหมหนูจะเป็นนักขายได้ไหม
อืม
เนี่ยต้องเอาดวงมาดูความเกี่ยวกับการพูดจาการทำสัญญาการเจรจา
อืม อืม อืม
ต้องดูดาวพุธ
ค่ะ
ใช่ไหมพุธเป็นดาวที่มันใกล้โลกเนาะ
อื
ดาวอะไรก็ตามที่มันใกล้โลกเพราะเข้าวงในมันจะเอฟเฟกต์ถึงตัวคนทุกคน
อืม
ง่ายด้วยนะคะบุคลิกลักษณะจะส่อมาให้เห็นเลย
อืม ค่ะ
ทันทีนะคะว่าเป็นยังไง
อืมค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นนี่คือเรื่องราวของกาลีทั้งหมดนะที่ครูสรุปมาให้ง่ายๆนะ
อืม ค่ะ ถ้าพูดถึง พูดถึงดาวเงินจะเป็นดาวศุกร์ใช่ไหมคะ
อืม ดาวศุกร์
ดาวศุกร์ถ้าหากว่าอ่า
อืม
คนเกิดอาทิตย์มีศุกร์เป็นกาลี
อืม เป็นกาลีอ่า
แล้วเป็นเกษตร อย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
แล้วไปตกอริ
เออแต่เนี่ยเงินของลูกมีปัญหาละ
อืม
ดาวการเงินของลูกใช่ไหมสมมติว่าศุกร์เป็นดาวการเงินของลูกนะคะ
ค่ะ อืม
แล้วเราเป็นกาลีเพราะลูกเกิดวันอาทิตย์
อืม
อันเนี้ยเงินลูกจะสะดุดลูกจะได้เงินหรือไม่ถ้าไม่สะดุดลูกจะได้เงินเป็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 นช็อตๆอะ
อืม อืม
คือหนูต้องทำงานให้มันรับเงินมาเป็นเป็นช็อต
ค่ะ
เป็น job แล้วจบเนี่ยเงินกาลีคือเงินมันไม่ได้
อืม
smooth
ค่ะ
อย่าหวัง
อา
อย่าหวังว่าจะได้
คือกินเงินเดือนไม่ได้ต้องรับเป็น
เยอะๆ เออ
Freelance จ็อบๆอาหรือเป็นอิเวนต์จ็อบ
ใช่เป็นฟรีแลนซ์ job job
ๆ ไป
อ่าถ้างั้นเงินมันจะติดขัดนะเราก็ระวังความติดขัดทางเรื่องการเงินอริคือปัญหา
อ๋อ ค่ะ อือฮึ
ใช่ไหมคะจึงเป็นปัญหาในเรื่องการเงิน
อ
ใช่ไหมืคะและเป็นกาลีด้วยให้ระวังปัญหาเรื่องการเงินให้มาก
ม อืม
นะอริคือพอตั้งอริปั๊บมันคือปัญหาเลย
ค่ะ
ถ้าเป็นกาลีคือความติดขัด
ค่ะ
แล้วก็เรื่องที่ไม่ดีไม่งามทั้งหลายมันจะมากับเราถ้าเป็นดาวการเงินหนูต้องระวังให้มาก
อืม
นะคะอย่าไปทำอะไรที่มันผิดในเรื่องการเงินเพราะหนูโดนแน่เพราะมันบอกอยู่แล้วไง
อืม ค่ะ
มันบอกตั้งแต่เกิดอยู่แล้วใช่ไหมล่ะคะว่าปัญหามันจะเกิดตรงนี้
อืม ค่ะ อย่างที่แม่บอกทุกครั้งว่าทุกคนเกิดมาพร้อมกับศรีกับกาลี
นะคะ อืม อืม
อา
ใช่
ลองวิเคราะห์จากดวงเนี่ย
ใช่ไหม อืม
ครูติ๋มอธิบายไป ลองเปิดดวงแล้วดูกาลีของเรา
อืม
ดูในช่วงภูมิทักษะของเราด้วย แล้วลองเปรียบเทียบ
ค่ะ
มีคำถามอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาถามได้
ค่ะ
เพราะเป็นเรื่องที่คนถามมาเยอะมากๆหลายคนกังวลกับตัวกาลีมาก
อา เยอะมาก
ๆ เลยตัวกาลีก็เหมือนมันมีตัวแทนเป็นตัวเลข
ใช่ ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ใช่
บางคนก็ไม่กล้าเอาเลขเนี้ยไปอยู่เป็นบ้านเลขที่ เบอร์โทรศัพท์
อาเบอร์โทรศัพท์คือ
ทะเบียนรถ
ครูแนะนำว่าถ้าเผื่อครูจะให้สมมุติว่าจะขอแบบเลขมงคลนะลูกนะอะไรอย่างเงี้ยจะให้ลูกเขาเอาไปให้จำเริญเจริญรุ่งเรืองเนี่ย
อื ม อืม
อย่าเอาเลขที่มันติดขัดอย่าเอาเลขกาลี
อืมค่ะ
หลีกมันไปเลยนะคะอย่าอย่าไปใช้นะคะอย่าไปใช้อย่าไปใช้อะเลี่ยงได้ก็เลี่ยงไปนะคะเลขอื่นมีตั้งเยอะตั้งแยะ
อืม อือ ค่ะ อืม
ใช่ไหมคะเลขมนตรีเลขสีเลขเดชก็มาดิใช่ไหมคะบวกกันอย่าให้มันไปลงกาลีถ้าเป็นกาลีเมื่อไหร่มันจะมันจะยากอะลูกมันจะยากโดยืเฉพาะลูกจะไปทำงานจะเติบโตจะได้เงินได้ทองเนี่ยไปไกลๆเลยนะคะอย่างสมมติหนูทำการค้าหนูต้องการลูกค้าอย่างเงี้ยเบอร์โทรศัพท์หนูต้องระวังเลยอย่าให้มันมีดาวกาลีเข้ามา
<chuckles> ค่ะ อืม อ ม อืม ค่ะ อา ค่ะ
ใช่ไหมคะเพราะหนูต้องรับโทรศัพท์หนูต้องคุยกับลูกค้ามันจะต้องเป็นเลขที่ดีอะ
อืม อืม
นะคะอย่างสมมติว่าคนที่เขาเดี๋ยวน้องชาลองจัดคลาสสิคะเบอร์หงเบอร์มังกรอย่างเงี้ย
อืม
เขาจะมีเลขเขาโดยเฉพาะเลยนะที่จะเป็นเรื่องที่ส่งเสริมทางการค้าหรือทางธุรกิจเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
นะคะบางคนเสียต้องต้องยอมเสียสตางค์อ่ะเพราะเลขตัวเนี้ยมันจะ มันไม่ มันได้มากกว่า แล้วก็ต้องเหมาะกับคนคนนั้น
อ๋อ
คือต้องเอาดวงมาดูอะนะคะ
ค่ะ
ถึงจะเหมาะ บางทีไม่ใช่เลขของเลขมังกรไม่ใช่เหมาะกับคนทุกคนนะ
อืม อืม
ถ้ามันเป็นกาลีก็ ก็ไม่ได้นะ
อาใช่
ใช่ไหมคะ คุณก็ต้องเปลี่ยนไปนะคะว่าเป็นยังไง
เออ มันมีศาสตร์ของมันอยู่เลขศาสตร์อืม
มันมีศาสตร์เลขศาสตร์ของเขาอยู่นะคะอันนี้น่าสนใจมากๆ
ค่ะ
เพราะมัน มันอยู่ในชีวิตประจำวัน
เกี่ยวพันกับเราหมด
ค่ะ เกี่ยวพันกับเราทั้งนั้นเลย
เออ ยิ่งเป็น
ค่ะ
เอ่อทะเบียนรถเอยบ้านเลขที่หมายเลขโทรศัพท์แล้วยิ่งที่เปลี่ยนไม่ได้เลย
อืม เออ ทะเบียนรถนี่ไม่ได้เลย ค่ะ
ก็คือไอดีของเรา
ไอดี
เลขบัตรประชาชนของเรา
แล้วบอกประชาชนเนี่ยมันจะคุมชีวิตไงครูถึงบอกตั้งทีแรกเลย
เอออันเนี้ยเปลี่ยนยาก
มัน มันเปลี่ยนไม่ได้ แต่ก็ต้องหาทาง
อืม
ใช่ไหมคะ
ได้เหรอคะ?
<chuckles> หาทาง
<chuckles>
หาทางแก้มันสมมติว่ารวมมาเกลี้ยงเลยผลรวมสุดท้ายเป็นเลขกาลีของเราฉุบอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ทำไงดีบัตรประจำไอดีเป็นอย่างนี้แล้ว
เออ เราก็สวมบัตรคนอื่นเสีย <laughs>
ไม่สวม <laughs> เอาอีกแล้วไงเลียนแบบ <laughs> เลียนแบบดาราห้ามสวม
อืม
นะคะแล้วก็ต้องหาไอ้ตัวที่มาทอนความเป็นกาลกิณีลง
อา
หาไอ้ดาวคู่ธาตุของมัน
อ๋อ
ครูบอกแล้วเมื่อไหร่ที่กาลีปุ๊บหนูไปดูดาวคู่ธาตุของมันเลย
อืม
คู่ธาตุจะมาช่วย
ค่ะ
นะคะไอ้เลขตัวนั้นที่เราใช้เบอร์โทรศัพท์ใส่เข้าไปเลยใช่ไหมคะเอาคู่ธาตุมันมาช่วยเอาคู่มิตรของมันมาช่วย
อืม อืม
มันจะมันจะทอนในความเป็นกาลกิณีที่มันเป็นตัวตั้งของเราลง
อืม
ไม่ได้เพื่อนมาแล้วนี่
อืม
ยังไงเขาก็ไม่ทำร้ายกัน
ค่ะ
ใช่ไหมคะคู่มิตรก็ชอบชื่นอย่างเงี้ยบอกมีโทษแถลงทันครูเขาก็บอกอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
มันมีทางออก
เออ
สมมติหนูได้ได้ไอดีมาเป๊ะ
ค่ะ
เป็นกาลีมาแล้วมันมันเปลี่ยนไม่ได้แล้ว
อืม
หนูเอาคู่ธาตุมาเลยดาวคู่ธาตุมันคืออะไรไปดูในโหราศาสตร์มันจะตอบเอาคู่มิตรมันมา
อืม อืม
มันจะช่วยทำให้หนูแบบมีความเจริญรุ่งเรืองขึ้นนะคะยังไงเขาก็ต้องช่วยเรา
อืม ค่ะ
อย่างนี้แหละ
ดูดวงเหมือนเล่นเกมเหมือนกันนะคะ
อืม โอ้ใช่ใช่ใช่
<chuckles> ใช่ไหมคะ ช่วงนี้เราจะ อ ยังไงดีนะเราจะผ่านด่านนี้ยังไงดี
อืมมันมันมันเป็นเทคนิคเราจะผ่านยังไงดีใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นมันมีทางออกนั่นแหละ
อ๋อ ค่ะ
นะคะแต่ว่าคุณต้องอ่านเขาให้เป็น
ค่ะ
นะคะแล้วก็วิเคราะห์ให้เป็นว่าคุณจะเหมาะจะควรกับอะไร
อืม
เท่านั้นเอง
ค่ะ
นะคะ
ก็หวังว่าอี
อืม
พี นี้กาลีหรือกาลกิณีก็จะตอบครบกับคำถามที่ทุกท่านถามมา
อืม อืม
หรือถ้ามีคำถามเพิ่มเติมเหมือนเดิมเลยค่ะ
ค่ะ
คอมเมนต์มานะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราก็จะเก็บมาในช่วงไลฟ์
อืม
หรือไม่ก็ตอบใน อี พี ถัดไปนะคะนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของกาลกิณีค่ะ
ค่ะ